สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม P'ee Lake Story อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอน เข้าหลังบ้านนะครับ
Okay.
เข้าหลังบ้านนะครับ อันดับแรกนะครับ คือถ้าทุกคนยังไม่มีแอปนี้นะครับ แอป Studio ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครยังไม่มีแอป Studio นี่นะครับ แอปนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ให้ไปโหลดที่ Play Store นะครับ นี่
Okay.
Play Store ตัวนี้เลยนะครับ เรากดเข้าไปปั๊บ แล้วก็เราเขียนว่า Studio S เขียนตามผมเลยนะครับ T U D I O แค่นี้นะครับ แล้วก็เราก็กดไปที่ค้นหานะครับ นี่มันจะเจอเลยนะครับ อันนี้คือนี่อันนี้นะครับ เรากดเข้าไปปั๊บ แล้วก็เราสามารถกดติดตั้งได้นะครับ อันนี้คือแอป แอปนี้นะครับ คือผมได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับ ให้ทุกคนไปโหลดแอป YouTube Studio นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ทำตามผมเลยครับ แล้วก็ไปที่ Google Chrome นะครับ นี่ Google Chrome นะครับ Android มีอยู่แล้วนะครับ แล้วกดปั๊บ ปั๊บไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ลิงก์สำหรับเข้านะครับ เพราะว่าเอ่อเราเข้าไปที่ dashboard ของ YouTube นะครับ มันจะค้นหายากนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เรากดมาตรงนี้เลยนะครับ เขียนว่า sign in YouTube Studio ตรงนี้นะครับ ปั๊บ เรากดเข้าไปนะครับ ปั๊บ มันจะเด้งออกมาไปหน้าของ YouTube Studio ตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นหลังบ้านนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้ามันเป็นหลังบ้านนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหลังบ้านนะครับ นี่ อันนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการเข้าหลังบ้านนะครับ อันนี้คือเราเข้าหลังบ้านเลยนะครับ เราก็สามารถเช็คได้เลยนะครับ อันนี้คือวิดีโอนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ นี่ นี่คือผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามล่าสุดนะครับ แล้วก็ คลิปของเรานะครับ แล้วก็เราสามารถดูได้เลยนะครับ ว่าอันนี้เป็นอันนี้นะครับ หน้า dashboard ของช่องเรานะครับ แล้วก็ อันนี้คือ อันนี้นะครับ ไอ้กราฟนะครับ ภาพรวมของผู้ที่ชมแล้วก็ผู้ที่ผู้ที่ติดตามแล้วก็ชั่วโมงในการดูนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเช็คได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรครับ แล้วก็อันนี้คืออันนี้คือลิขสิทธิ์นะครับ ช่องผมไม่เคยมีลิขสิทธิ์นะครับ ก็ถัดมานะครับ ก็ตัวนี้คือตัวการสร้างรายได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ การสร้างรายได้ คือทุกคนมีบางท่านนะครับ ที่แบบเอ่อเข้าหลังบ้านไม่ได้นะครับ ก็ทำตามคลิปผมได้เลยนะครับ ถ้าทำไม่เข้าใจแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ผมสอนแบบละเอียดเลยนะครับ คือค่อยๆทำนะครับ ที่ผมสอนอยู่นี้นี้นะครับ ก็คือวิธีการเข้าวิธีการเข้าหลังบ้านแบบใหม่นะครับ แบบใหม่นี้นะครับ มันจะมีเขาจะอัปเดตมาใหม่นะครับ ว่าจะต้องไม่มีการประกาศการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ของหลักเกณฑ์ชุมชนที่ดำเนินการอยู่นะครับ ถ้าใครมีนะครับ คือในวิดีโอนั้นนะครับ แล้วก็ในคลิปนั้นนะครับ จะมีลิขสิทธิ์นะครับ ถ้ามีนะครับ มันจะเขียนอยู่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ถ้าไม่มีมันจะเขียน มันจะขึ้นว่าศูนย์หรือไม่ไม่ไม่มีการประกาศการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเราถ้าช่องของเรานะครับ ถึงชั่วโมงแล้วนะครับ มันจะมีอีเมลยืนยันนะครับ แล้วก็เราก็กดเข้าไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ